และ เวทนาที่เป็นความรู้เฉยๆ ดังกล่าวมานี้ มักจะมิได้พิจารณาถึง มักจะมิได้คำนึงถึง ท่านจึงแสดงว่า เวทนาดังกล่าวมานี้ เป็นที่ตั้งของโมหะคือความหลง สุขเวทนานั้น เป็นที่ตั้งของ ราคะ ความติดใจยินดี ทุกขเวทนานั้นเป็นที่ตั้งของโทสะความโกรธแค้นขัดเคือง ส่วนเวทนาที่เป็นกลางๆดังกล่าวเป็นที่ตั้งของโมหะความหลง เพราะว่า มันเฉยๆ และก็เป็นเฉยๆด้วยความไม่รู้ คือไม่ได้กำหนด พิจารณา ให้รู้ วันนี้ก็เป็นเวทนาเหมือนกัน แต่เป็นเวทนาที่ เมื่อไม่กำหนด ก็เป็นเวทนาที่ ไม่รู้ ไม่รู้จัก เมื่อไม่รู้จักก็ เป็นโมหะคือความหลง ตั้งต้นแต่หลงว่าไม่รู้จักว่าเป็นเวทนา ส่วนสุขทุกข์นั้น เป็นที่ตั้งของราคะบ้างเป็นที่ตั้งของโทสะบ้างดังกล่าว เวทนานี้ เป็นข้อที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ให้ทำสติกำหนด เป็นเวทนานุปัสสนา สติกำหนดพิจารณาเวทนา ตามรู้ตามเห็นเวทนา อันเป็นสติปัฏฐานข้อที่สอง และได้มีตรัสสอนเอาไว้ ให้กำหนด เวทนานี้ สำหรับที่จะ ได้ ดับ ทุกขเวทนา ได้อีกด้วย ดังที่มีเรื่องเล่า ถึง พระนางสามาวดี ที่ ถูก ไฟ ครอก สิ้นพระชน ในปราสาท โดยที่มีภูริษยา จุดไฟ เผาปราสาท ที่พระนางได้ประทับอยู่ และ ปิดกั้น ประตูมิให้ออกได้ ได้มีแสดงว่าพระนาง ได้เจริญ เวทนาปริคหกรรมฐาน คือกรรมฐานที่กำหนดเวทนา กำหนดดูเวทนาที่เกิดขึ้น ในขณะที่ถูกไฟเผา ร่างกาย และเมื่อ ได้ ตั้งใจกำหนดดูจริงๆ ก็จะมีความแยก ระหว่าง กาย กับผู้ดูผู้รู้ คือผู้ที่กำหนดเวทนานั้น ชื่อว่าเป็นผู้ดูผู้รู้ สิ่งที่ถูกกำหนดดูก็คือกาย และเมื่อ แยกออกจากกันได้ อันหมายความว่า สติที่กำหนดดู กำหนดรู้นั้น มีกำลัง เวทนาที่เป็นทุกข์ จึงอยู่แค่กาย คืออยู่ที่กาย มิใช่อยู่ที่จิตใจ หรือมิใช่อยู่ที่ผู้กำหนด ดูกำหนดรู้ เมื่อเป็นดังนี้ จึงชื่อว่า แยกกายออกจากใจได้ เมื่อแยกกายออกจากใจได้ ใจก็ ไม่ต้องรับ เป็น ทุกขเวทนาทางใจ ทุกขเวทนาก็เป็นทุกขเวทนาของกาย แต่ว่า ไม่เป็นทุกขเวทนาของใจ สติที่กำหนดดู กำหนดรู้ เวทนานี้ จึงแยกได้ดังนี้ และแม้จะ ได้รับ ทุกขเวทนาอย่างอื่น หรือแม้ได้รับสุขเวทนาก็ตาม เมื่อ ตั้งสติกำหนดดูกำหนดรู้ ให้เป็นเวทนาปริคหกรรมฐาน กรรมฐานที่กำหนดเวทนาอยู่ เมื่อสติที่กำหนดมีกำลัง ก็ย่อมจะแยก ได้เช่นเดียวกัน สำหรับเวทนาที่เป็นทางกายนั้น เมื่อตั้งสติหัดปฏิบัติ กำหนดดูกำหนดรู้อยู่บ่อยๆ จนมีความชำนาญ ย่อมอาจจะแยกได้ ง่ายกว่าเวทนาทางใจ เพราะเวทนาทางใจนั้นอยู่ที่ใจเอง แต่เวทนาทางกายนั้นอยู่ที่กาย ถ้าใจไม่ไปยึด ไม่ไปถือ เวทนาทางกายก็อยู่แค่กาย ไม่เข้าถึงใจ แต่ที่เวทนาเข้าถึงใจนั้น คือใจเป็นทุกข์ไปด้วยกับกาย ก็เพราะว่า ยังแยกกันไม่ได้ เวทนาปริคหกรรมฐาน กรรมฐานที่กำหนดเวทนานี้แหละที่จะแยกได้ แต่ว่าจะต้อง ตั้งสติกำหนดให้มีกำลัง ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป